สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครเสนอ โครงการประชาสัมพันธ์รณรงค์ป้องกันภัยพิบัติในชุมชน
เชี่ยวชาญกู้ภัยรวมพลัง
อีบินแปะแปะ แปะจะไปไหนครับ
กูก็กลับร่างงัวสิหนูพอดีว่ามาซื้อปลั๊กพ่วงอันใหม่ อันเก่าอ่ะหนูมันกัดสายถลอกหมดเลยอ่ะผมก็กลัวไฟลุกอ่ะ
งั้นเอางี้แล้วกันแปะเดี๋ยวแปะขึ้นรถผมเดี๋ยวผมไปส่งเอง
อุ๊บะนี่เป็นคงลีแล้วมีน้ำใจกับเข้ามึงกังเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแปะนี่แปะพูดอย่างนี้แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยโรคนี้เลวไม่ดีผมเห็นว่าเป็นแปะนะเนี่ย
ถ้าถ้าทำไมทำไมถ้าลือไม่เห็นว่าเป็นว่าลือจะทำไม
ก็จะคิดตาไง
ทำไม่อย่างนะถ้าลือไปที่ร้านว่าเมื่อไหร่นะกาแฟว่าเนี่ยจะไม่มีเป็นของแถมให้ลืออีกแล้ว
เออถ้างั้นไม่ต้องแล้วล่ะแปะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิงั้นจะเจ้ากันไงแล้ว
พูดเล่น
เจ้ากันเอาไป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 
โอ้ชาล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 าแปะแปะแปะ
โอ้โห
ชาดำเย็นหนึ่งแล้วก็ขนมปังปิ้งหนึ่งนะจ๊ะ
อ๋อแหมอารมณ์ดีจริงนะลือนี่งั้นลือนั่งหลังร้านไปก่อนนะรอเดี๋ยวรอแป๊บนึงเอามา
จ้าป้า
ปิ้งขนมปังได้หนึ่งแพง
แป๊บนึงนะ
ชาดำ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 ตามนั้นนะแปะ
ตามนั่งอะไรของลือวะโอ้ยยี่รถคิดตังค์ลือเพิ่มแบบที่ลือมาส่งว่า
ไอ้ยาเนี่ยแปะยังไม่ลืมเรื่องนี้อีกเหรอ แหม แปะเนี่ย กินอะไรไม่ไหม้เลยนี่ก้อยได้กินอะไรปะ
อะไรไม่
แต่ แกทำกาแฟรสใหม่หรือยังไง กินอย่างกับพลาสติกไหม
อาแปะครับขออนุญาตดูในบ้านหน่อยนะครับ โอ้โห โอ้โหนี่อาแปะครับทำไมใช้เต้ารับกับเครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะขนาดนี้ครับ
ก็ปกติ
นี่ไงนี่ไงมีไหมอยู่นึงเนี่ย
ไปเดี๋ยวอ่ะ
ใจเย็นครับอาแปะใจเย็นครับ ถอดปลั๊กออกแล้วฮะ
ทำไมถึงไม่อย่างนี้คะ
อ๋อมวยรู้แล้วแหละแปะเป็นเพราะเราอ่ะทับเสียบปลั๊กเยอะขนาดเนี้ยมันทำให้ทำงานเกินกำลังไงมันก็เลยเกิดการไหม้ขึ้นมาสิ
โอ้
อย่างที่น้องหมวยพูดมานี่ถูกต้องเลยนะครับเพราะว่าเต้ารับแบบนี้นะครับจะมีตัวตัดกระแสไฟที่เราเรียกกันว่าฟิวส์หรือว่า
ครับ
circuit breaker จะคอยทำหน้าที่ในการตัดกระแสไฟหากเรามีการใช้กระแสไฟมากเกินกำลังของเครื่องรับนี่นะครับมันก็จะตัดทันทีเลยแต่ว่าตัวนี้รู้สึกว่าจะ
ครับ
เออแล้ว
มันเป็นไงฮะ
ไม่ดีฮะ
สาเหตุมันมาจากอะไรอะคะ
มาจากได้หลายสาเหตุครับน้องก้อยครับในกรณีของอาแปะนี่นะครับ
ครับ
น่าจะเกิดขึ้นจากการที่ เห็นไหมฮะ
ครับ
ปลั๊กหลวมเมื่อปลั๊กหลวมเสร็จแล้วอาจจะเกิดการ spark เมื่อเกิดการ spark มีความร้อนเกิดขึ้นอาจจะก่อให้เกิดไฟไหม้ได้นะครับ
ฮะโอ้ไฟไหม้เหรอ
ก็คืออีกอย่างนะเรื่องมาตรฐานของการผลิตเนี่ยก่อนที่เราจะซื้อเครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้ามาใช้เนี่ยเราก็ต้องตรวจดูว่ามีมาตรฐานมอกรับรองไว้หรือเปล่า
อาแปะครับอาแปะห้ามเอาเต้ารับนะครับที่ไม่ได้มาตรฐานมาใช้โดยเด็ดขาดนะครับแล้วถ้าเกิดอาแปะต้องการที่จะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะๆและเปิดใช้งานในคราวเดียวกันเนี่ยควรจะกระจายไปเสียบในแต่ละจุดนะครับและที่สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นเต้ารับก็ดีเต้าเสียบก็ดีนะครับหากเมื่อเรานำมาใช้แล้วเนี่ยจะต้องคอยตรวจสอบให้แน่ใจนะครับว่าเสียบแล้วไม่หลวมถ้าเต้ารับไม่ดีเกิดการเสียบขึ้นมาแล้วมันหลวมอาจจะก่อให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรทำให้ไฟไหม้บ้านได้นะครับ
ไฟไหม้บ้านนี้ ก็ต้องขอบคุณหัวหน้ามากๆเลยนะครับที่ให้คำแนะนำในเรื่องการใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยนะครับขอบคุณหัวหน้าจริงๆครับ
ไม่เป็นไรครับ
เอ่อ
แม่
อาแปะครับ ถ้าหากว่าเกิดไฟไหม้บ้านอาแปะจริงๆเนี่ย เอ่ออาแปะให้น้องหมวยไป
หรืออย่ามายุ่งกับหลังสาวเวอร์เลยครับไม่งั้นหรือจะลงพักกับเขาหัวหมา
โคตรแรงโอ้โหอาแปะใจเย็น
ไม่เป็นไรครับแต่ถือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับพวกเราโชคดีมากๆเลยที่เราสามารถแก้ไขได้ทันนะครับและถ้าเกิดมีปัญหาอะไรนะครับสามารถติดต่อที่สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครครับง่ายๆครับโทรมาหนึ่งเก้าเก้าครับ
เก้าเก้าครับ
หนึ่งเก้าเก้า
ไล่ครับ
อย่างแน่วแน่
อัคคีภัยสาธารณภัยเรียกใช้หนึ่งเก้าเก้า
มุ่งมั่นแก้ต้นเหตุภัย บุกบั่นฝ่าฟันไปเสี่ยงเพียงใดไม่นำพาอยู่สุขเถิดประชาเหล่าของข้าจะคุ้มภัยสัญญาณดัง